แม้ว่าการ นั่งสมาธิหรือว่าการเดินจงกรม ปฏิบัติในรูปแบบ จะไม่ใช่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะ แต่ว่ามันก็ช่วย ให้เราได้เป็นที่พักของจิตนะ ได้เห็นในรายละเอียดต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในจิตใจของเรา ถ้าคนไม่เคยนั่งก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยาก ในการที่จะ ให้เกิดความสงบ เพราะว่าเรานั่งบางทีแล้วก็มุ่งหมายเอาความสงบเป็นที่ตั้ง แต่ว่าเรา ไม่ได้ เห็นไม่ได้รู้เท่าทัน ในความคิดความฟุ้งซ่านที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วนี่ถ้าเรามีโอกาสได้นั่งบ้างได้ หาที่พักจิตให้ตัวเองบ้างนะมันก็จะทำให้จิตมันได้พัก แต่ว่าคนไม่เคยนั่งบางทีมันไม่ฟุ้งก็หลับไงนะ ไม่ฟุ้งก็หลับไม่หลับก็ปวดเนี่ยมีอยู่3อย่างนี่แหละ นะไอ้การที่จะมาสงบเลยนี่มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ เพราะว่ากำลังมันไม่ถึง จะเห็นได้ว่าคนทุกวันนี้ก็ ส่วนมากก็จะอยู่กับงานกับความคิดซะเป็นส่วนใหญ่นะ ในการที่อยู่กับปัญญา ของตัวเองนะ แต่ว่ามันเป็นปัญญาที่เกิดจากการขบคิด นะเกิดจากการได้ยินได้ฟังเปรียบเทียบเทียบเคียง สิ่งเหล่านี้มันก็ยังอยู่ในวงของ สุตตายานหรือว่าจินตายานอยู่ เป็นปัญญาจากการคิดใคร่ครวญหรือว่าการ ได้ยินได้ฟังมา เอามาปรุงแต่งจากสัญญาเก่าเอามาเทียบเคียง เอามาปรุงแต่ง กลายเป็นเวทนา กลายเป็นรูปกลายเป็น วิญญาณเข้าไปรับรู้ขึ้นมา ก็ยังอยู่ในวงของสิ่งเหล่านี้ของรูปของนามของกายของใจนี่แหละ ดังนั้นปัญญาเหล่านี้บางทีมันก็ต้านทานกระแสไม่ไหว นะต้านทานกระแสของ โลกที่มันไหลอย่างรวดเร็วนี้ ไม่ไหว จึงจะเป็นต้องเห็นในรายละเอียด ในโครงสร้างมัน บางคนเนี่ยก็ตกกระไดพลอยโจรนะ เวลาที่เจอความทุกข์เวลาที่ถูก ความบีบเค้นบีบคั้นต่างๆของชีวิตเข้ามา เกิดเป็นคำถามในมุมมืด ขึ้นมาของตัวเองว่ามันมีมืดนะ งั้นสว่างมันก็ต้องมีแก้กัน มันมีกลางวันมันก็ยังมีกลางคืนมีกลางคืนก็ยังมีกลางวันเลย มันมีของแก้กันอยู่ ว่าทำไมเราทุกข์สุดๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีสุข ที่มันเป็นของควบคู่กันอยู่อย่างนี้ บางคนก็ ตกกระไดพลอยโจรตกผลึก กับความทุกข์เหล่านี้นะ ดังนั้นนี่ ชีวิตที่พวกเราดำเนินชีวิตกันนี่แล้วก็หมุนวนไปตาม หน้าที่ของเรา นะ แต่ว่าคนที่จะตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ยก็ หายากนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันยังทุกข์ไม่ถึงที่สุดนะ พอทุกข์ไม่ถึงที่สุดมันก็เลยไม่สุดทุกข์ การที่จะมีปัญญาเข้าไปดับความทุกข์ได้การที่จะรู้เท่าทันต่างๆในการแก้ไขพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นไปได้ยาก ยิ่งช่วงนี้ก็ยิ่งใกล้ในการเปลี่ยนผ่านปีใหม่ไปนะ บางคนบางท่านก็อาจจะ ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งใจที่จะ พัฒนาตัวเองนะ ซึ่งการพัฒนาเนี่ย มันก็ทำได้หลายอย่าง ได้หลายด้าน อย่างที่พูดบ่อยๆนะ พัฒนาเรื่องความประพฤติเรื่องการอยู่ร่วมกับบุคคลอื่น นะพัฒนากายให้มัน ได้ถูกตรงถูกต้องกับหลัก มรรค นะถ้าเรามีมรรคเป็นทางเดินเนี่ยเราก็จะพัฒนาตัวเองได้ ถ้าเราเดินผิดมรรคเราก็เดินผิดทาง มรรคะนี่มันแปลว่าทางนะ เริ่มต้นเลยก็อยู่ที่กายใช่ไหมพัฒนากายเรา พัฒนากายก็เป็นข้อศีลนั่นเองพัฒนาสัมมา อาชีวะสัมมา กัมมันตะ นะ สัมมาวาจาอย่างเนี้ยเป็นการพัฒนา ทางด้านกายของเราให้มันถูกตรงถูกต้อง ฉะนั้นเรื่องของการเดินตามมรรคนี่ทุกคนจึงสามารถเข้าถึงได้ ไม่ใช่แค่ผู้ปฏิบัตินุ่งขาวห่มเหลืองอย่างเดียว แต่พวกเราทุกคนเลย สามารถเข้าถึงได้ เมื่อใดก็ตามถ้าจิตใจเรามีความทุกข์อยู่นั้นแสดงว่าเราเริ่มตกทางละ เริ่มตกขอบทางละเราก็ต้องเตือนตัวเองขึ้นมานะเวลาเจอความทุกข์อะไรต่างๆ อย่างช่วงนี้ ถ้าใครติดตามรายการเจาะใจเนี่ยก็จะเห็น นะวัยรุ่น Gen Z นะคนหนึ่งนะชื่อคุณวณินะอินพุทธนะ ซึ่งก็ออกรายการเจาะใจซึ่งเขาก็ทำงานเกี่ยวกับ การเผยแผ่สื่อโซเชียลอย่างนี้มาสักระยะหนึ่ง เป็นเด็ก Gen Z รุ่นใหม่ที่ นำธรรมะมาใช้ กับชีวิตประจำวัน นะพูดจาภาษาวัยรุ่นนะโดยมีวัยรุ่นนั้นเป็นกลุ่มเป้าหมาย นะในเด็กที่ผ่านอะไรมาเยอะมากนะ เป็นเด็กที่ นะหนีออกจากบ้านไปนะมีลูกตั้งแต่อายุยังเล็กอย่างนี้ ต้องไปเป็นคนเร่ร่อนไปทำงานตามบาร์ทำงาน entertain เกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับ ทำทุกอย่างนะ หนีล่อนเล่ตามพเนจรไปอยู่ ตามไม่เป็นแหล่งเป็นหลักนะ จนวันหนึ่งก็เห็นความทุกข์บางทีเกิดความซึมเศร้าเกิดความทุกข์ขึ้นมาตัวเองก็ต้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างเนี้ย นะพอมันทุกข์จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยคนเรามันมีที่สุดทุกข์ขึ้นมานะในสิ่งที่มันขึ้นมาเตือนตักเตือนตัวเอง มาเตือนตัวเราเองให้มันมีทางที่มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราหลงทางผิดมาอย่างเนี้ยนะเราก็แค่เดินให้มันถูกแค่นั้นเอง ก็เริ่มต้นจาก ศีลอย่างเงี้ยสัมมาวาจาสัมมา อาชีวะสัมมากัมมันตะเนี่ย บางทีฟังพูดให้วัยรุ่นฟังเลยก็ฟังยากบางทีอะไรสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะ นะ สัมมาวาจาเนี่ยก็คือ เป็นข้อในการพัฒนากายนั่นเองนะ พัฒนาร่างกายเราเนี่ยให้เดินให้มันถูกตรงให้มันถูกต้อง การที่ เราคิดดีพูดดีทำดีพูดง่ายๆนะ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีอย่างเงี้ยมันก็สิ่งดีๆมันก็ตามเข้ามา เราลองทำดูมันไม่นานหรอกนะไม่เกิน 2-3 เดือนแล้วก็จะเริ่มเห็นผลละ นะว่าเราคิดดีพูดดีทำดีนะสิ่งดีๆมันก็เริ่มเข้ามา ถ้าเราหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเนี้ยเราก็สามารถเริ่มได้ นะตอนไหนก็ได้นะหรือว่าจะเป็นช่วง ปีใหม่นี้ก็ได้อย่างนี้นะ ในการที่ว่าเราได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ย เมื่อเรา มีข้อประพฤติอย่างนี้แล้วนี่ข้อต่อไปก็คือนะจิตเรามันก็จะเริ่มสู่เข้ามาภายในละ ถ้าจิตเรามาอยู่กับบุญอยู่กับกุศลตลอดอย่างเนี้ยมันก็ ไม่มีพื้นที่ไม่มีความว่างให้ความทุกข์ ที่มัน มานั่งแทนที่ใจเราได้ เพราะว่าคำพูดการกระทำก็ตามมันก็เป็น สื่อ ออกมาจากใจของเราที่มันบริสุทธิ์ที่มันมั่นคง เพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันไม่เห็นสิ่งต่างๆเป็นของชั่วคราวอย่างเนี้ยมันก็ยังจะทุกข์อยู่ อย่างเช่นเรามีนิสัยเดิมๆอย่างนี้เราอยู่กับคู่ครองเราเราทะเลาะเบาะแว้งกัน บางทีก็ด้วยเรื่องเดิมๆอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ทันใจไม่ทันกิเลสไม่ทันความคิดไม่ทัน ผัสสะไม่ทันสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบนั่นเอง นี่แหละว่าเมื่อเราไม่ทันมันก็เลยก่อเกิดปัญหาไง ก่อเกิดเป็นการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจต่างๆนะกลายเป็นมิจฉาขึ้นมากลายเป็น ทางเดินที่มันผิดขึ้นมานั้นก็เราก็เพิ่งรู้ว่า เราก็เริ่มตกขอบทางอีกแล้วอย่างนี้ เพราะว่าความโชคดีความซวยอะไรก็ตามนี่ทุกคนก็อาจจะเจอได้นะ เวลาที่ มันพอดีมันเหตุผลพอดีของมันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเจอได้ วันนี้เข้าไปทำธุระในเมือง ปรากฏว่าก็ไป เจอ รุ่นน้องคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์วัดวังหินนี่แหละ เคยมาบวชอยู่ด้วยกัน10 กว่าปีแล้วนะ เจอลูกศิษย์คนหนึ่ง นะก็เปิดร้านนะทำยางรถอยู่นะ ปรากฏว่าก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมเพิ่งถูกนะโกงไปอย่างนั้น ถูกโกงยางรถ10 ล้อไป40 กว่าเส้นอย่างนั้นนะ ราคาก็ 3-4 แสนนะก็เลยโอ้เหรอว่า แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ผมก็ทำใจแล้วครับ <laughs> ผมก็ทำใจแล้ว ว่ามันก็คงเป็นกรรมของเราอะไรอย่างเนี้ย ถ้าคิดได้นะแสดงว่าอย่างนี้เนี่ยเรามีภูมิคุ้มกันใจเรา มีภูมิคุ้มกันว่าเนาะ คนเราเนี่ยมันจะซวยมันก็ซวยนะ มันจะโชคดีก็โชคดี เวลาที่กรรมเขาส่งผลเราก็ไม่รู้หรอกก็คิดตรงนี้ได้แหละมันดีปะ ดีกว่าไปพิไรล่ำไรลำพันกับมัน สิ่งไหนที่มันเป็นของเราได้มันก็มาเองสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ของเราได้มันก็ไปเองอย่างนี้นะ ก็วางใจอย่างนี้นะ ก็ได้แต่พูดคุยกันว่าโอเคละ อย่างน้อยมาบวชเรียนเขียนอ่านฝึกฝนปฏิบัติด้วยกันนี่ก็ได้นำธรรมะไปใช้อย่างนี้ อันนี้คือ ความทุกข์นี่พวกเรานี่ไม่สามารถเลือกได้ นะเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ ว่าเราจะรับผลของความทุกข์หรือว่ารับผลของความสุขนะอันนี้แหละมันชีวิตเรามันจึงน่าลุ้น มันจึงน่าที่จะ ฝึกฝน น่าที่จะเข้าไปเรียนรู้มัน นะทำความศึกษาเรียนรู้มันอย่างนี้นะ เวลาที่เราเจอความทุกข์ขึ้นมาเราก็รู้จักที่จะมองให้รู้เท่าทันถึงโครงสร้าง ถึงองค์ประกอบอย่ามองสิ่งใดสิ่งหนึ่งแค่จุดใดจุดหนึ่งนะแต่ว่าให้มองถึงโครงสร้างองค์ประกอบ มันมีเหตุของมันแหละมันจึงมีผลอย่างนี้นะ ทำไมเราถึงซวยอย่างนี้ดวงไม่ดีอย่างนี้อย่างเนี้ยเราอย่าไปเที่ยวโทษ โชคชะตาหรือว่าตีอกชกลมต่างๆว่ามันทำไมถึงเกิดขึ้นกับเราอย่างเนี้ย แต่ว่ามันก็พอดีของมัน แต่ว่าขอให้เรานั้นเดินไปตามสัมมามรรคนะ เดินไปตามทางเถอะ เมื่อเราพัฒนาตัวเองอย่างนี้ได้เอาพัฒนาพฤติกรรมก่อนมีศีลให้มันดีก่อน ฆราวาสก็มีศีล5นะหรือถือศีล8ศีล10ศีล227นะศีล311ก็แล้วแต่ ก็มันมีทางของตนเองมันมีเวของตนเองอยู่ แล้วก็เดินไปตามให้มันถูกต้องถูกตรง นะที่มั่นคงที่สุดที่สำคัญที่สุดเลยก็มีใจ มีใจที่มันตั้งมั่นมีใจที่มันเด็ดเดี่ยว นะกล้าที่จะนะ ไฟท์กล้าที่จะ เรียนรู้กับมัน อะไรที่มันผิดมันก็คือผิด นะอะไรที่มันถูกมันก็คือถูกถ้าเรารู้ผิดรู้ถูก แต่เรายังทำผิด ทำถูกกันอยู่อย่างเนี้ยก็แสดงว่าเราก็ยังไม่รู้จริงนะรู้ผิดก็ละซึ่งความผิดนั้น ถ้ารู้ถูกก็ทำซึ่งความถูกนั้นนั่นแหละ นะการละชั่วใช่ไหมมาเป็นข้อแรกเลย การละชั่วการทำดีมันสำคัญกว่า การละชั่วนี้สำคัญกว่าการทำดี และสุดท้ายก็ทำใจให้มันบริสุทธิ์ขึ้นมา โดยการเรียนรู้อริยสัจนี่แหละนะถ้าเราปฏิบัติตามมรรคอยู่ก็เท่ากับการเราเดินตามอริยสัจอยู่ นะมีศีลเป็นข้อ พัฒนาตัวเองขึ้นมา ส่วนข้อพัฒนาจิตนั้นก็เป็น เรื่องของความภาคเพียรเรื่องของความมีสติละท่านี้ ความมีสมาธิละ ในสตินี่สำคัญมากคือความรู้สึกตัวนั่นแหละพูดง่ายๆพูดให้ฟังทุกวันทุกวันเนี่ยก็หนีไม่พ้นหลักนี้หรอก ซึ่งก็ฟังทุกวันจนบางทีมันเลยหูไปบางที กว่าที่เราจะรู้ว่าความรู้สึกตัวจริงๆคืออะไรเนี่ยโอ้โห มันก็เป็นเรื่องสาหัสอยู่เหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะว่าจิตเป็นมีปกติเป็นผู้หลงมันไม่ได้มีปกติเป็นผู้รู้ มันก็ไปรู้ส่วน มากก็คือข้างนอก รู้ส่วนน้อยก็คือข้างในนะ เมื่อไรถ้ามันกลับมาอยู่กับกายกับใจเรามันก็ไม่ทุกข์ฮะ ความทุกข์เกิดขึ้นได้เพราะความปรุงแต่ง เพราะอดีตบ้างเพราะอนาคตบ้างอ๋อเราไม่รู้ไงไม่รู้เหตุมันบอกอ๋ออดีตก็ผ่านมาแล้วนี่วะ เราไปทุกข์กับมันทำไมวะอย่างนี้นะ อนาคตเอ้ยมันก็ยังมาไม่ถึงนี่วะเราไปทุกข์กับมันทำไมวะอย่างนี้นะ ก็สติอยู่ไหนล่ะทีนี้ก็อยู่กับปัจจุบันฮะนะกลับมาระลึกรู้ ที่กายที่ใจเรานะ แม้กระทั่งคำพูดการกระทำอะไรต่างๆก็ตามนี่ มันก็เริ่มพัฒนาจิตขึ้นมานะ เป็นสัมมาขึ้นมา สัมมาสติขึ้นมาคือสติที่มันถูกทาง สติที่มารู้กายรู้ใจคือสติที่มันถูกทาง สัมมาสมาธิ นะสมาธิที่มันถูกต้องที่มันมีความตั้งมั่นรู้เท่าทันอยู่ นะสัมมาวายามะนะความภาคเพียร ที่มันมีความเพียรถูกต้อง ไม่ใช่ว่าไปเพียรทำความไม่ดี ไปเพียรกินเหล้าเพียรเล่นไพ่เล่นไฮโล นะเพียรอดหลับอดนอนไปดูการละเล่นไปเที่ยวเตร่อย่างนั้นก็เป็นมิจฉาวายามะ แต่ว่าสัมมาวายามะคือเพียรละชั่ว นะเพียรไม่ให้ความชั่ว เพียรละความชั่วเพียรไม่ให้ความชั่วมันเกิดเพียรสร้าง ความดีแล้วก็เพียรรักษาความดีอันนี้เป็นสัมมาขึ้นมา นั่นคือพัฒนาจิตนะ การพัฒนาปัญญานั้นก็จากความเห็นที่มันผิดมันก็จะเห็นถูกขึ้นมาทีนี้ บาปบุญไม่มีพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอย่างนี้ รู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรมันเป็นการดับทุกข์อะไรเป็นทางแห่งการดับทุกข์อย่างนี้ ก็รู้ขึ้นมาเป็นปัญญาขึ้นมานะแล้วก็คิดเหมือนกัน มันก็จะคิดที่มันถูกทีนี้นะคิดไม่ค่อยเบียดเบียนใครหรอก เพราะมันรู้แล้วว่าคิดเบียดเบียนคนอื่นก็เป็นทุกข์ คิดเกลียดชังคนอื่นมันก็เผาใจตัวเองเรียบร้อยละอย่างนี้นะ คิดที่จะออกจากกามออกจากคอมฟอร์ตโซน ออกจากผัสสะออกจากความอร่อยความแซ่บความนัว ที่เรา ชอบมันนะ ที่เราคิดว่ามันแซ่บมันนัวนะเราก็จะออกจากมันไป นะไม่ดำริในทางกาม ออกจากวิหิงสาความพยาบาทต่างๆไม่อาฆาตมาตร้ายไม่มุ่งร้ายต่างๆอันนี้เป็นปัญญาฮะเป็นตัวปัญญา ที่ว่าเป็นมรรคให้เราได้เดิน ได้ประพฤติปฏิบัตินั่นแหละถ้าเราเดินอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่หลง เดินไปเถอะสำคัญอยู่ที่การที่เรารู้จักทางที่จะเดินนี่แหละ อย่างอื่นนะเป็นเรื่อง ที่เบี้ยใบ้ลายทางที่เราต้องทำการทำงานกัน มันจะซวยมันจะโชคดีมันจะโชคร้ายอะไรต่างๆอ่ะก็เรียนรู้มันนะยอมรับมัน และสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ค่อยที่จะปรากฏชัดขึ้นชัดขึ้นนะสุดท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนทางเดินของตัวเองได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองได้ ฉะนั้นนี่พวกเราก็อย่ารีรอนะ เวลาไม่คอยท่า วารีไม่คอยใครรถเมล์เรือไฟย่อมไหลไปตามเวลาเขาอะนะ มันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเมื่อเราเดินไปตามทางแล้วนี่ มันก็จะไม่มีวันผิดเพี้ยนไป แต่ความทุกข์ก็จะเห็นดับลงดับลงเราก็จะเห็นชัดด้วยตนเองขึ้นมาได้นะ ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ ทำหน้าที่ของตนเองให้มันสมบูรณ์ก็แล้วกัน ทั้งผู้ไปทั้งผู้อยู่ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันสมบูรณ์ จะไปไหนจะอยู่ไหนก็ตามละมันก็แบกกายแบกใจไปด้วย แบกความทุกข์ความสุขนี้ไปด้วย แบกมรรคแบกนิพพานไปด้วยนะมันไม่ได้ไปไกลจากเราเลย แล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองให้มันดีก็แล้วกันเนาะก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน